โรงพยาบาลกาฬสินธุ์ในวันนี้ ดังนั้นในเรื่องของการเฝ้าดังนั้นกลุ่มงานอุบัติเหตุฉุกเฉินโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ได้ตระหนักถึงความจำเป็นในการเตรียมความพร้อมในการต้อนรับการแพทย์ฉุกเฉินและการเตรียมความพร้อมในการเผชิญเหตุหมู่ชนกับรถกระบะที่มีสารเคมีรั่วไหลประเด็น mass casualty
กว่าสองเท่า ดังนั้นเนี่ยโรงพยาบาลกาฬสินธุ์มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย เราก็ ต้องมีการ ซ้อมหรือว่ามีการรับดูแลผู้ป่วยเหล่านั้นที่เกิดเหตุให้ทันท่วงทีนะครับ
นี่แหละครับคือทีมผู้บริหารของเรานะครับในการที่จะขับเคลื่อนรวมพลังสู้ๆนะครับ นักแสดงผู้ป่วยเรายังสู้เลยเนาะ ยิ้มสู้แดดจริงๆเลย
ฉะนั้นเราก็เลยอยากจะทำให้กระชับเพื่อให้เห็นภาพของโฟลว์การทำงานที่เราจะต้องเตรียมพร้อมในเรื่องของแผนอุบัติเหตุยังไงบ้างนะครับ
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยเร็วๆหน่อยนะคะ มันมีอะไรไหลออกมาเต็มเลยค่ะ เร็วๆหน่อยนะคะ ส่งรถออกมาหน่อยนะคะ สี่ค่ะ ศูนย์หกสี่
มาเพื่อเผชิญเหตุบัดนี้พร้อมแล้วรับ
ระวังในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยเชิญปฏิบัติหน้าที่ได้ครับ
อ้าว เดิน
เดี๋ยวน้ำก่อนนะ
อ่าเป็นตัวแล้วก็ เขียวเหลืองแดงเลยให้เขา แดงค่ะ
รอหัวหน้าชุดน้ำแดงอีกสักครู่หนึ่ง
ได้ก็ได้ครับดีไหมแต่แต่แต่จริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเอาพี่อยู่งานศพก็ได้แต่แต่ว่าต้องต้องต้องสแกนไลน์แล้วก็ส่งเข้ากลุ่มตัวเอง เพราะอย่างอย่างนี้ ไลน์เดี๋ยวนี้คือ มันจำกัดการลงรูปเป็นอัลบั้มไงแล้วพี่พี่เต็มเร็วไงแต่พี่ส่งให้มันก็จะเต็มเพราะพี่ต้องใช้ในงานอันนี้อยู่ เดี๋ยวมา
นอนลงเลยค่ะ ตกใจ พี่ พี่คะ